สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาทำเครปโรลกันนะคะ เป็นการต่อยอดจากคลิปที่แล้ว จากการทำฝอยทองไข่ไก่ค่ะ แล้วก็เมนูนี้สามีกบชอบมากๆ เพราะครั้งแรกที่สามีกบไปเมืองไทย เราได้แวะซื้อที่ร้านอเมซอนค่ะ ครั้งนั้นครั้งเดียวก็ติดใจ วันนี้เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็ทำจนมืดค่ำเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือวิปปิ้งครีมค่ะ ที่เราใส่ขวดโหล เอ้ย ใส่ ใส่โถปั่น แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ มันก็จะได้เย็นเย็น ที่เขาเหลืองสวยนี่เป็นเพราะไข่ด้วยนะคะ ไข่ที่เอามาทำนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็เอาไปวางไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนทั้งครีมทั้งแป้งพอดีกันเลยนะคะ แล้วก็จะตัวอ้วนๆเลยล่ะค่ะ ทั้งหมดกบได้ ยี่สิบสอง แผ่น ยี่สิบสอง แท่งทุเรียนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีบางอันก็มีแป๊ดๆหน่อยค่ะ เพราะว่าใส่แบบเต็มที่เลยนะคะ อันนี้ที่เห็นว่าเป็นสีออกคล้ำๆเนี่ย แป้งไหม้ค่ะ แป้งไหม้แต่ว่ามันนิ่มเวลาที่มันเย็นตัวลงมันจะนิ่มนะคะ แล้วก็กลิ่นมันจะหอมด้วยค่ะ สามีกบเขาชอบเนี่ยค่ะ อันที่มันเป็นสีน้ำตาลเนี่ย มันจะหอมแป้งนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ยี่สิบสอง เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถึงจะมาตัดนะคะ แช่ข้ามคืนไปเลย แล้วก็เหลือด้วยค่ะ เอ่อ ฟักทองยังเหลืออยู่นิดนึงนะคะ ดูค่ะ เส้นเขาก็สวยดีนะคะเนี่ย แล้วก็กบทำไม่ได้หวานมาก ก็มาเจอกับตัวครีมก็ออกรสชาติก็ออกพอดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวก็จะเอาพลาสติกมาแรปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกกลิ่นในตู้เย็นมันจะเข้าไปเนาะ มันจะไม่หอมไม่อร่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาชมกันค่ะว่า เอ่อ เราตัดออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ออกมาจากตู้เย็นเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็จะมาผ่าดูกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมกินแล้วนะคะ สีสันสวยงามค่ะ นี่สีธรรมชาติจากไข่ของเราเลยนะคะ ไม่ได้แต่งสีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ